อกหักทั้งประเทศอีกครั้ง เวียร์ควงวิกกี้จดทะเบียนสมรสแล้ว เรียกได้ว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์ยิ้มแก้มปริควงหวานใจวิกกี้จดทะเบียนสมรสก่อนเข้าพิธีแต่งงาน 17 กรกฎาคมนี้ แฟนๆแห่ยินดี จุดพลุฉลองข่าวดีมาแบบรัวๆสำหรับพระเอกหนุ่มขวัญใจแฟนๆ เวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งออกมาประกาศเตรียมเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการวิกกี้ในวันที่ 17 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ และล่าสุดเจ้าตัวก็ประกาศอีกหนึ่งข่าวดีว่าตอนนี้จูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดเวียร์ได้โพสต์ภาพยิ้มแป้นถือทะเบียนสมรสคู่กับหวานใจวิกกี้ลงในอินสตาแกรม @เวียร์19 พร้อมกับข้อความชวนยิ้มว่า 10:49 น.เวียร์พี่ครับทำไมให้มาหลายใบจังผมเอ่ยถามพี่เจ้าหน้าที่พี่ตั๊กผมเชื่อแล้วว่าแต่งครั้งแรกจริงๆฮ่าฮ่าวิกกี้จุดๆไอ้ก้าวจุดๆย้อนกลับไปตอนเช้า 9:19 น.น้องครับจดทะเบียนต้องมีพยานด้วยนะ2คนฮ่าผมนี่คิดเลยใครอยู่แถวนี้บ้างวะอ๋อพี่ตั๊กห่างไป3โลไอ้ก้าวบ้านอยู่ถัดไปไม่กี่ซอยฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับเรียนเชิญมาเป็นพยานให้ผมกับวิกกี้หน่อยครับสั้นๆที่ไหนเจอกันขอบคุณวิกกี้ที่รักพี่ตั๊กไอ้ก้าวขอบคุณวันดีๆที่สนุกมากและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มพี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักมากครับ